สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ครับ ก็ ถ้าฟังเบิ่งครับว่าสิได้จอดรถไสครับพี่น้องตอนนี้ ก็คือ เจ้าภาพเพิ่นจะให้ไปเฮาไปจอดนอกรั้วครับฝั่งหลังครับพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่ง ว่าพ่อยุทธเพิ่นสิ ให้เฮาไปจอด ข้างนอกหรือจั่งใดครับพี่น้อง
น่ารีบเผาเลยเนี่ยค่อยเผากลางคืนจะได้ไม่เปลืองสโมก
เพิ่นปล่อย smoke ถ่าแล้ว
ลมควันเลยละ
เพิ่นปล่อย smoke ถ่าแล้วครับ พ่อการสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อการ มาหมู่บ้านนี่ครับพี่น้องคิดฮอดคิดฮอด
วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
คลิปแรกครับพ่อ
เมื่อเช้ามันไม่ถ่ายตอนออกมา
เมื่อเช้าคากินข้าวอยู่ครับ แม่เจ้าภาพเลี้ยงดีมากเลยครับมื้อนี้
ค่าสแต็กตัวนี้
ครับ แม่เจ้าภาพ กำลังติดเครื่องเลยพ่อแม่เจ้าภาพบอกเดี๋ยวอย่าเฝ้าไป
กินข้าว
มากินข้าวก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนจังไปครับ
เพิ่น happy เด้อเมื่อคืน
แม่นครับ
นี่ก็คือกัน
เนี่ยถ้าได้ที่อย่างนี้เนี่ยป๊าด
แต่ว่าคนแน่นจริง ๆ นะเมื่อคืนงาน
วันนี้ยิ่งจะเยอะ
ครับ เมื่อคืนผมวิ่งออกไปรับนางเอกออมแอมกับพี่สุสายใยอยู่ข้างหน้า เข้าไม่ได้เลยคนแน่นเต็มทางหมดเลย ได้วิ่ง เดิน พาเดินมา รถเข้าไม่ได้เลย
เอาที่เจอน่ะ
ใช่ครับ
ประยุทธ์หอดใจเลย
อันนั้นออกมาอันนั้นเข้ามายัง
ฮะ
ยังครับไปรอครับ
ประยุทธ์หอดใจเลย
บ่ท่านโอ้ยครับผม
แกสวนกับผมตอนหน้าปากซอยอ่ะผมออกแกเข้าพอดี แกเอารถไปอีกคันหนึ่ง
แต่เบิ่งแล้วก็น่าจะได้ไปจอดข้างนอกนะครับ คิดว่า สี่คันแล้วก็รถเวทีรถหยังก็น่าจะได้ไปจอดต่อกันข้างนอกแท่งเสร็จนี่น่าจะปิดเลยครับ
เอานี่
ไม่เขาจะเอานี่เขามาเดินบอกเมื่อกี้หลังเวที
อ๋อ ไม่เอาหลังเอาประตูนู้น
ไม่เพราะเขาจะยกประตูออกหมดเลยเด้แต่
เหรอ
ไม่ใช่เขามาชี้บอกว่าตรงเนี้ยเส้นขาวเนี่ยจะเอาเป็นหลังเวที
มันก็ต้องไปข้างนอก
ใช่ครับ ก็เห็น
มันได้อยู่นะไปจอด
ใช่ครับ
คิดเส้น
ผมน่าจะเอาไว้ฝั่งหลังแล้วมั้งเพราะว่าของอาจารย์นักดนตรีหนักด้วย มีแต่ของหนัก
จะไปตรงไหนทีเนี้ย
ข้างหลัง
ที่ แอบไปหลบอยู่ในวัด วัดอีกแล้ว ขนาดงานนอกวัดก็ยังหนีไปนอนในวัดนะ รู้สึกจะชินแล้วนะกับวัดเนี่ย
วัดเป็นที่ที่
แต่มันเย็นนะ
เย็น ใช่ครับ
มันเย็นมันสงบ
เย็นแล้วก็เงียบแล้วก็สะดวกสบาย
เงียบ ก็เดี๋ยวดูทรงก่อนเดี๋ยวแต่ว่าจอด รออยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าเดี๋ยวรอเนี่ยว่าเขาจะเอาไง ถ้ามีที่ว่างเงี้ยก็เอาข้างหน้าถ้ามีที่ว่างเงี้ยก็เอาหลบตรง
นู่นถ้าไปจอดนู่นก็นู่นนะที่นอนเขาเปิดไว้ไหมไม่รู้ <laughs>
ไม่เปิด
ข้างหลังก็มีศาลา นู่นนะตรงนู้นสนามบอล
เขาจะจอดไปหรอ
เพิ่นว่าสิให้จอดฟังหุ่น
เห็นมันมีป้องเขาปะล่ะ
ฮะ
เห็นมันมีป้องเขาปะ
คุณเลี้ยวข้างสองข้างที
อ้อมมาเนาะ
เดินอ้อมเอาแล้ว
อ๋อ
ไม่งั้นก็ไม่ถ้าไม่งั้นก็ชิด ในแนวข้างหน้า เข้าง่ายแต่
แมนบ่ซั่นก็เอาสองขั้นชิด สองขั้นชิดนี่
ของอาทิตย์นี่
สองขั้นชิดท้าย
ไม่ได้ทางนู้นติดไอ้ หน้าสอนอ
เขาจะปิด
อ๋อจะปิดถนน
ใช่เขาจะปิดถนนให้เส้นเนี้ยเขาจะปิดเลย
คือ
ได้ยินว่าอย่างนั้นแต่ถ้าอย่างนั้นก็ได้
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นใยแมงมุมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันไม่ได้คิดไปก็ไม่เป็นไรเรามันอ้อมไปทางอื่นได้ ปิดอยู่แล้วกลางคืนนะเพราะว่ารถไอ้นี่เยอะ
เพราะตรงนั้นมันเข้าบ่ได้เห็นวะ ที่นั่นเขาบ่ได้มีสีลม เพราะว่ามันบวบลงแล้ว ถ้าเกิดตอนแรกผมว่า
ผมตอนแรกมันเขาไม่ได้หรอมันยกแล้วน่ะ
สิ มาจอดซ้อนอยู่นี่แถวละสองคันก็สิมีพื้นที่ว่าง แต่เพิ่นว่าเอา หลังเวทีฮอดเส้นขาวนี่เฮาก็จอดบ่ได้ เฮาต้องออก
ตั้งเวทีเขาเต็นเขา
แม่นครับเพิ่นจะมายกประตูฟุตบอลออกให้
ตั้งเวทีเขาเต็นเขาเอา อันนี้ก็จะเป็นรถปั่นไฟกับเด็กน้อยกลางเต็นท์จังเลย
แม่นครับ เฮาก็ต้องออกไปข้างนอก ก็เลยว่าเพิ่นคุย
วันนี้ทาง
กับไผนะต้องคุยกับผู้บริหารแหละครับ
นั้นนั่นเขาไม่เขาจอดก่อน แต่ครั้งนี้มันเข้ามาไม่ได้หรอกเนี่ยมันล้มได้เนี่ย ตลอดนานลงไปกันยวบแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มื้ออื่นเด้อพ่อมันจะเอาคนมาเฮ็ดให้อยู่โดม
เฮ็ดแอร์ เลี้ยวไปละมือเดียวอ่ะ
บ่ฮู้
ถ้ามันปะได้แต่มันเลี้ยวอยู่เลยย่านมันปะไม่ได้แล้วมันสิได้ทั้งไฟน่ะย่านมันได้ล้ออะไรอ่ะ
นั่นล่ะ ต้องเบิ่งแล้วให้เพิ่นแก้แล้วบอกเพิ่นไปแล้ว บอกพ่อไปแล้ว ก็ของผมก็สู้แดดบ่ได้ บ่สู้แดด
ตอนนี้ แต่ยังเดียวใครอยู่
พื้นที่กว้างขวางเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวแต่ว่า มันได้เที่ยวเติมต้นน้ำยาแล้ว
มัน
คิดว่าเดือนนึงไม่ได้เบิดจักบาทค่าน้ำยา
26 26ละเย็นบ่
นะ
เย็นบ่
เย็นอยู่26 องศา แต่ว่ามันเย็นว่ามันเย็นด้วยล่ะแต่มันน้ำยาแอร์มันก็ยัง อยู่ยังไหลเติบอยู่มันทางว่าท่านนี่ว่าเต็มมานะ
อ้อมผมบ่ได้ใส่หลายเลยเมื่อวานใส่หน่อยเดียวมันบ่เห็นน้ำยาข้างในมันว่ามันอยู่ระดับใด
ถามว่า26 องศาคือจังเขาเปิดแอร์บ้าน25 องศาแล้วมันก็พอกัน
แม่นครับ เดี๋ยวพอยุนมาแล้ว พื้นที่กว้างขวางเลยครับพี่น้องแล้วถ้าเบิ่งพอยุทธ กะดูแล้วกะน่าจะตามที่เพิ่นบอกแหละครับพี่น้องน่าจะได้จอดข้างนอกครับพี่น้องเพราะว่ารั้วนี่เพิ่นน่าจะปิดเบิดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพอยุทธมาฮอดแล้วให้เพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นคุยกันครับพี่น้อง เฮาบ่กล้าตัดสินใจครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม